สวัสดีค่ะ วันนี้ทัวร์มอมแมมพาทุกท่านมารู้จักกับแหล่งล่องแพอีกแห่งหนึ่งนะคะของจังหวัดอุดรธานีค่ะ นั่นก็คือ ล่องแพอ่างสวรรค์คำลิ้นควายบ้านทับไฮค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านทับไฮ อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานีนะคะ ที่นี่เขาเริ่มให้บริการมาเมื่อ 4 ปีที่แล้วค่ะ และในปีนี้เปิดให้บริการแล้วอย่างเป็นทางการค่ะ ที่นี่ดูแลและจัดการโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านทับไฮ มีแพให้บริการทั้งหมด 15 แพนะคะ และในช่วงนี้การตอบรับจากนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะดีนะคะ จึงมีการเพิ่มจำนวนแพขึ้น ซึ่งคิดว่าจะมาให้บริการนักท่องเที่ยวได้ในเร็ววันนี้ค่ะ เราไปชมบรรยากาศนะคะในการล่องแพกันค่ะ บรรยากาศการล่องแพ บรรยากาศแบบบ้านๆ ท่ามกลางหุบเขาค่ะ กับความสุขเล็กๆ ล่องแพอ่างสวรรค์ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ล่องแพอ่างทับไฮ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำคำลิ้นควายค่ะ
ชั่วโมงละ100ครับ
100 บาท
ครับ
มีจำกัดไหมว่ากลุ่มไหนจะต้องอยู่ไม่เกินกี่ชั่วโมง แล้วแต่เลย
แล้วแต่เลยครับ
แล้วแต่เลยใช่ไหมคะชั่วโมงละ100
ครับ
ไม่ได้มีเสื้อชูชีพแถมในแพ
ไม่ครับ
ต้องจองเพิ่มต้องเช่าเพิ่ม
ใช่ครับตัว ละ10 บาท
10 บาท แล้วก็เสื่อ
เสือ20ครับ
20อาหารสั่งลงไป
ครับ
ร้านค้าจะนำไปส่งได้ไหม
ได้ครับ
สั่งแล้วก็เอาลงไปเอาสิ่งของที่ถือมาลงไปทานได้
ได้ครับ
ทานได้
ได้ ของเอกชนมี6ลำครับ
6 ลำ
แล้วก็ของกลุ่ม9
9เป็น15 ลำทั้งหมด
ใช่ครับตอนนี้กำลังทำอยู่ประมาณ10แพครับ
เพราะว่าการตอบรับของนักท่องเที่ยว
ใช่ครับ
มากขึ้น
มากขึ้น
แล้วก็เดี๋ยวช่วงสงกรานต์นี้จะทันไหม แพมาเพิ่มทัน
ทันครับประมาณน่าจะทันครับ
วันนี้เราได้มารู้จักกับน้องป๊อปนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมีโอกาสไปลงแพกัน ขอบคุณมากนะคะวันนี้
ครับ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 
ก็ขอเชิญชวนนะคะผู้ที่สนใจที่จะมารับบรรยากาศนะคะเพิ่มความสดชื่นให้กับชีวิตของเราที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองอุดรธานีค่ะห่างมาประมาณ 40 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ สำหรับทัวร์มอมแมมวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วอย่าลืมติดตามดูว่าทัวร์มอมแมมจะพาทุกท่านไปพบกับสถานที่ที่น่าสนใจที่ไหนอีกบ้างสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ